Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Time for Thailand to take on Morocco. Ladies and gentlemen, introducing first your Moroccan warrior. Tonight, fighting out of the blue corner, twenty-one years of age and representing Pet Saman Academy. This is ATTIF BADERDINE.
Ladies and gentlemen, introducing American warrior fighting out of the blue corner, twenty-one years of age, representing Pet Saman Gym. Let's hear it for ATTIF BADERDINE. And his opponent in the red corner, a Thai warrior, he representing Buriram province, thirty-eight years of age, training at Thai Road Service Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for หนุ่มสตึก ดี พี ซี World Online.
พ่อแม่พี่น้อง ขอเสียงหน่อยสิ Ladies and gentlemen, welcoming to the ring your veteran representing Buriram, Thailand, Num Stuk D P C World Online.
เราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการครับหนุ่มสตึก ดี พี ซี World Online หรือว่าหนุ่มสตึกชัยโรจน์เซอร์วิสเดิมครับ จะเจอกับ Active Bader ไดนักชกจาก MOROCCO ผลผลิตของค่ายเพชรสมาน หกสิบเอ็ด กิโล ต้องบอกว่านี่คือมวยที่ฟอร์มกำลังสดขึ้นห้างเลยครับ
โอ้โหท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยตลอดสี่คู่ที่ผ่านมาเนี่ยสนุกพลิกไปพลิกมาทุกคู่ครับโอ้โหเอาใจไปเลยวันนี้ท่านผู้ชมที่อุดรธานีที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้เนี่ยเดี๋ยวได้ชมที่สำคัญบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับที่ใกล้ๆอุดรธานีอย่าลืมไปติดตามแล้วกันนะครับในวันศุกร์หน้าศุกร์ที่เจ็ดธันวาคมกับแม็กซ์มวยไทยเมกาอุดรธานีครับความมันสุดยิ่งใหญ่พร้อมกับแสงสีเสียงสุดตระการตาครับที่สำคัญเราขนทีมงานและคณะกรรมการต้องบอกว่าแน่นอนครับการขนคณะกรรมการไปบ่งบอกให้ถึงว่าความยุติธรรมครับที่เวทีแม็กซ์มวยไทยนั้นครองมาโดยตลอด
<laughs> ใช่ครับ อ่าฮะ เราจะทำความมันระดับโลกให้ชาวอีสานได้สัมผัสแล้วครับ มาอีกแล้วครับการตัดไม้ข่มนามของแอคทีฟครับ
โอ้โหท่านผู้ชม ATTIF BADERDINE ครับในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจาก MOROCCO ครับต้องบอกว่า สี่ ไฟต์หลังของเขาชนะรวดครับ และที่สำคัญเป็นการชนะแชมป์นะครับจากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกถึง
โอ้โห
สาม ราย ไม่ว่าจะเป็นฟ้าสั่งปุ๋ยโฟร์แมน
ไล่มา
ฟ้าคำรามดาบชิดพระแก้ว และล่าสุดเพชรวีโวลูกของกลางครับ
และ โอ้โห
จากค่ายมวยเพชรสมานครับส่วนทางด้านหนุ่มสตึกครับที่พี่อ้นบอกว่าสดเนี่ยไม่ใช่อายุนะครับฟอร์มสดครับ
ทำ <laughs> ฟอร์มสดครับ
หนุ่มสตึก ดี พี ซี World ออนไลน์ครับนายศักดิ์ชัยทองเรื่อมครับจากตำบลสตึกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ปัจจุบันอีกสามสิบแปดปีสี่ไฟต์หลังไม่แพ้ใครเช่นกันชนะรวดครับ โอ้โหต้องบอกว่านี่ก็ที่ถึงบอกว่าฟอร์มสดจริงๆและก็เคยเจอกับเพชรวีโวมาแล้วแล้วก็เคยเอาชนะเพชรวีโวมาแล้วเช่นกันครับ
อ่าต้องบอกว่า
จากชัยโรจน์เซอร์วิสเป็นแชมป์มวยไทยตัดเชือกในรุ่นพิกัดหกสิบสองกิโลกรัมครับ
วันนี้ต้องมีใครที่หยุดสถิติของใครได้แหละครับโดยเฉพาะแอคทีฟที่ ดับแชมป์มาตลอดวันนี้ถ้าเขาดับหนุ่มสตึกได้อีกเขาจะสร้างสถิติดับแชมป์เป็นรายที่สี่เลยครับ
จอมพิฆาตแชมป์หรือเปล่าเดี๋ยวดูครับ
อ้าวโอ้โห
วันนี้เจองานละเอียดอย่างหนุ่มสตึกครับ
ออกมานี่หนุ่มสตึกคูเลยครับกระแทกหมัดเย็บซ้ายบนใบหน้าของแอคทีฟเลยครับ แต่แอคทีฟก็ยังเฉย
เป็นประเภทเข้าออกเร็วนะครับฉะนั้น ATTIF BADERDINE หนุ่มสตึกนี่ต้องบอกว่าในวัยสามสิบแปดท่านผู้ชมประมาทไม่ได้นะครับสามสิบแปดนี่เขาปราบมาหมดเหมือนกันนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นยกพลสิทธิ์คงเวททองแท่งเมืองศรีมาพลังหนุ่มนาคามวยไทยและก็กิตติศักดิ์ชรัตนชัย
โอ้โห
ระดับหัวแถวทั้งนั้นครับพี่อ้นครับที่เขาปราบมาแล้ว
ใช่ครับ แม่ระดับแกนนำเลยครับต้องบอกว่าระดับแกนนำเลยครับ อยู่หัวแถวชั้นแนวหน้าครับที่หนุ่มสตึกปราบมา วันนี้มาดูครับว่าใครจะเสียสถิติครับ
นะครับขยับถีบด้วยขวา สตึกจับจังหวะอยู่นะครับดีซ้ายไม่โดนครับ
โอ้แอคทีฟนี่ยิ่งต่อยยิ่งมั่นใจแล้วมาแล้วแข้งขวาของหนุ่มสตึกมาแบบละเอียดแล้วครับ
เอาละครับศอกขวาเข้ามา นี่แหละครับความเหนียวความแน่นแล้วเด้งตีฟันที่ศอกขวาอีก้ที
โอ ยจัง
โอ้ความมันจะยอมแพ้คู่ก่อนก่อนหน้านี้ไม่ได้เลยครับ
โอ้จังหวะล็อกในของแกนี่ เหน็บด้วยเข่าแล้วก็มีศอกเสริมแล้วครับหนุ่มสตึก
มีเข่าในเหมือนกันครับทางด้านแอคทีฟ ขยับมาจิ้มด้วยขวาครับพยายามจะสอกสามหมัดหนึ่งสอง
หนุ่มสตึกนั้นเป็นมวยที่ผ่อนหนักผ่อนเบาเก่งครับจังหวะเร่งจังหวะเล้าของแกทำได้ดีโอ้ยจังหวะเสียหลัก
ครับกระแทกด้วยซ้ายเล่นงานฐานล่าง พยายามจะเดินต้อนเลยครับทางด้านแอคทีฟ ขวางหน้าไว้กวาดล่างไม่ลงครับดูครับการจะผ่านระบบป้องกันตัวของหนุ่มสตึกนั้นยากครับโดยเฉพาะวงในแอคทีฟตีมาก่อนเสียบด้วยขวา
ล็อกได้แล้วครับแล้วพยายามจะใช้เหลี่ยมแอคทีฟก็ไม่มียอมแล้วนี่ครับตัดเหลี่ยมเลยครับโอ้ เพชรตัดเพชรเลยครับ
เล่นงานไปที่ฐานล่างก่อนครับหักทิ้งลงไป ถีบจิกเข้ามาครับ ขยับ หนุ่มสตึกนี่ละเอียดนะครับ วางแข้งข้วา
โอ ย
เกี่ยวได้อาทิตย์พยายามจะตัดล่างไม่ลง
เกี่ยวมาโอ้โหคืนด้วยหมัดแล้วล็อกในโอ้โหดูครับแกล็อกเหนียวเลยครับแล้วเสียบด้วยเข่าขวาเลยครับแอคทีฟ
ครับ มาครับศอกขวาของทางด้านหนุ่มสตึกครับ กระแทกซ้ายครับแอคทีฟ เล่นงานไปที่ฐานล่างหนุ่มสตึกเอาคืน มาครับวงในมาล็อกอูเหนียวจริงๆครับทางด้านแอคทีฟเอาละครับกดได้แล้วครับ หาจังหวะเหลี่ยมอยู่ครับเสียบได้ไหมหนุ่มสตึก
โอ้แล้ว ดูกับการแก้ปัญหาของนักชกจาก MOROCCO มีขวางหน้ามีไล่แขน หนุ่มสตึกเสียบด้วยเข่าซ้ายปักด้วยศอกขวา
เอาละครับตีเข้ามา เสียบเข้าไปหน้าขาแล้วเด้งตี เอาละครับดูครับพูดเป็นนะครับทางด้านเจ้าแอคทีฟไม่ธรรมดาครับทั้งนอกและใน
อย่ามาทีบเกี่ยวได้หมดยกที่หนึ่งครับ
ท่านผู้ชมครับ กลับมาลุยกันต่อครับคู่เอกนำรายการท่านผู้ชมแต่หลังจากคู่เอกนำรายการเรายังมีอีกสองคู่ให้ได้ติดตามกันนะครับอย่าพลาดครับตอนนี้ คู่เอกนำรายการหนุ่มสตึก ดี พี ซี World Online ครับกับ Active Butter Dai MOROCCO ครับ
ยกแรกผ่านไปนั้นผ่านไปด้วยความสนุกดูเดือดเร้าใจเลยครับนี่ครับจังหวะวางแข้งขวาแล้วฟันด้วยศอกขวาของหนุ่มสตึกแล้วบาทาลูกพักเลยครับยั่วเลยครับ
นี่ครับความละเอียดของหนุ่มสตึกครับในวันนี้ พยายามจะฟันด้วยศอกขวา แล้วโอ้โห
โอ้ย
เอาคืนครับ
เออยอมที่ไหนครับแอคทีฟ เอาละครับ
ยิ่งชกแกยิ่งมั่นใจนะครับนักชกจาก MOROCCO ครับ
โอ้ทักทายด้วยลูกทีมนำร่องมาก่อนแล้วครับแอคทีฟเปิดเกมเข้าใส่ทันทีครับวางแข้งขวา แล้วพยายามจะเล่นงานฐานล่าง
ครับถีบด้วยซ้ายครับ หนุ่มสตึกนี่หาจังหวะคู่ต่อสู้หลวมอยู่นะครับมาครับเข้ามานะโอ้โหเด้งตีแม่เด้งตีหนุ่มสตึกครับ
โอ้ย
มาครับเข้ามาอีกครั้งวงใน ตีด้วยซ้าย
พยายามจะท้าดวลชวนแลกเข่ากับหนุ่มสตึกเลยครับแอคทีฟและนี่ครับตัดจังหวะตัดล่างของแกทำได้ดี
มาครับทิ้งด้วยศอกซ้ายเข้ามาขวางหน้าหักไม่ลงครับบาทาลุพักเจอหมัดของหนุ่มสตึก
โอ้พยายามจะสวนด้วยศอกเอาครับหนุ่มสตึกขวางแล้วเสียบด้วยเข่าขวาแล้วปักด้วยศอกเจอศอกขวาสวนอ้าวแลกกันมันเลยครับ
มาครับฟันเข้าไป และไล่แม่ง้างไม่ตีครับ เสียบด้วยขวาฟันด้วยซ้าย เอาละครับ ยัดด้วยศอกมาอีกแล้วครับศอกของทางด้านหนุ่มสตึก
โอ้โหแอคทีฟพยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายหนุ่มสตึกเสียบด้วยเข่าขวาแล้วล็อกในหมุนเหลี่ยม กดลงมาตีด้วยเข่าซ้าย
เอาครับตีได้แล้วครับตีเข้ามาอีกที นวลเนียครับวงในยัดไส้เข้าไปฟันด้วยศอกขวาอีกที
โอ้ เอาแล้วก็พยายามจะเล่นเกมแล้วครับหนุ่มสตึกกดแขนแล้วเสียบด้วยเข่าขวา ปักด้วยศอกซ้ายเสียบด้วยเข่าขวาแอคทีฟพยายามจะสวนด้วยเข่าขวาเหมือนกัน
มาครับตีอาเกี่ยวได้มาโหนเลยครับท่านหนุ่มสตึก แยกออกมาครับแยกออกมา
แอคทีฟเบียดเข้าหาทันทีพยายามจะเล่นงานฐานล่าง หนุ่มสตึกโยก นี่ครับแกมีจังหวะผ่อนหนักผ่อนเบาจังหวะเร่งจังหวะลุยครับกดแขนได้ ล็อกในเหน็บด้วยเข่าขวาเลยครับแอคทีฟ
โอ้จะประลองกำลังวงในเดกับหนุ่มสตึกต้องคิดทบทวนให้ดีครับ ล็อกคอได้หนุ่มสตึก เอาครับแอคทีฟเด้งตีซ้ายตีขวามาก่อนหนุ่มสตึกตีคืน มาครับเหน็บไปเรื่อยปล่อยให้คู่ต่อสู้เหน็บมาก่อนครับหนุ่มสตึกรอคืนฟันด้วยศอกขวาฟันด้วยศอกข้วายับเข้าไปอีกที
โอ ย มาแล้วครับศอกแล้วเสียบด้วยซ้ายเลยครับหนุ่มสตึก แอคทีฟพยายามจะล็อกขาไว้หนุ่มสตึกเสียบด้วยขวาคืน
มาครับแลกศอกกันครับ เด้งด้วยขวาครับแอคทีฟ ฟันด้วยศอกแลกกัน
โอ้ย มาแล้วครับศอกขวาเจอศอกขวาสวนคนละดอกคนละทีเกี่ยวได้เททิ้งเลยครับ
เอาละครับเข็นทิ้งลงไปครับทางด้านหนุ่มสตึก
โอ้ยแกโดนปั๊บนี่แกเอาคืนทันทีครับแอคทีฟ
มาครับมาอีกแล้ววงใน โอ้สู้ในครับพยายามจะตัดล่างไม่ลงเสียบขวาทันทีตีตามเข้ามา มาครับอาทิตย์ยัดไส้เสียบซ้ายเสียบขวาโดนศอก
โอ้พยายามจะปักศอกซ้ายสู้เลยครับเจอเข่าซ้ายของหนุ่มสตึกหนุ่มสตึกแทงและตั้งกำแพงคาไว้เลยครับแอคทีฟพยายามจะตัดล่างเจอเข่าขวา เล่นเกมเลยครับหนุ่มสตึกฟันด้วยศอกขวา
มาแล้วครับ ล็อกคอกระชากมาไม่ได้ครับต้องแยกออกมา
โอ้มันจริงๆครับแอคทีฟเบียดเข้าหาทันทีวางซ้ายวืดและแม่พยายามจะฮิรันบนแผ่นดินหมดยกครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหเดือดจริงๆครับ
สมกับเป็นคู่เอกนำรายการเลยครับพี่นนท์ครับ
เออ อืม
โอ้โหระหว่างแอคทีฟบาร์เดอร์ไดจาก MOROCCO กับหนุ่มสตึก ดี พี ซี World Online โอ้ท่านผู้ชมต้องบอกว่า จังหวัดอื่นๆไม่ต้องน้อยหน้าเชื่อว่าเร็วๆนี้น่าจะได้ไปทั่วประเทศ
อ่า อ่า
เจ็ดสิบกว่าจังหวัดทั่วประเทศไทยแน่นอน
นี่คือเป้าหมายและก็นโยบายในการทำงานของแม็กซ์มวยไทยแล้วครับ
แต่นี่ต้องบอกว่าภาคอีสานเนี่ยรวมตัวกันไปก่อน
ใช่ใช่
ไปเจอกันศุกร์หน้าที่อุดรธานี แต่ที่หลังจากนี้จะเป็นที่ไหนยังไงเดี๋ยวติดตามข่าวสารกันต่อ
โอ้โห ติดตามชมได้เลยครับว่าครั้งหน้าจากอุดรแล้วจะไปที่ไหนเหนือใต้หรือว่าอีสาน
ทุกที่แน่นอนครับทุกภาคในประเทศไทยรอแล้วกันครับอ่ะ
อ่า อ่า บนเวที
บนเวทีครับสามนาทีสุดท้ายครับ
ความมันระดับโลกครับแอคทีฟพยายามจะเบียดเข้ามาโอ้ยแล้วนี่ครับแม่
เอาละครับแม่จังหวะ back kick ครับของธนันแอคทีฟ
พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับนักชกจาก MOROCCO พยายามจะเล่นงานฐานล่างของหนุ่มสตึก นี่แหละครับความเก๋าของหนุ่มสตึกครับ
เล่นงานไปที่พับใน นะดูครับ รอให้คู่ต่อสู้หลวมเข้ามานะครับ
อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมครับว่าหนุ่มสตึกนั้นเป็นมวยที่ผ่อนหนักผ่อนเบาเก่งจังหวะเร่งจังหวะผ่อนของแกนี่มีให้เห็นเลยครับ แอคทีฟเสียบด้วยเข่าขวา แล้วตั้งกำแพงคาไว้เลยครับหนุ่มสตึก
เสียบเข้ามาเอาละครับเกี่ยวได้ตัดได้ไหมเอาจนได้ครับแอคทีฟ แยกออกมาพุ่งเข้ามาตบซ้ายเอาหลวมเข้ามาแล้วครับวงใน
โอ้ย
ตึกล็อกไว้ตีซ้าย
แอคทีฟกดไว้เสียบด้วยเข่าขวา เจอเข่าขวาสวนเลยครับ
มาครับตั้งกำแพงคาไว้หนุ่มตึกพยายามจะไล่แขน ล็อก กดได้แล้วครับตีเข้ามา
แอคทีฟพยายามจะตัดล่างเจอเข่าขวาสวนตีด้วยขวา แอคทีฟเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัดฮุกเจอศอกขวาสวน
ครับไล่ตอนต่อครับแอคทีฟบาร์ได้ หนุ่มตึกเคลียร์ไปที่ฐานล่าง แอคทีฟพยายามจะเดินต้อนเข้ามาแม่ไม่โดนครับเอ้าแม่โดนเตือนเลยครับ เอาละครับถอยไม่ได้ครับถอยไม่ได้
แอคทีฟยังคงเบียดเข้าหาแล้วครับพยายามจะเปิดเกมเข้าใส่ถีบซ้ายนำร่อง ดึงแล้วพยายามคืนด้วยศอกแล้วครับแอคทีฟปักด้วยศอกขวาเจอศอกขวาสวนจังหวะขวางหน้าของแอคทีฟ
ครับตีเข้ามาแล้วผลักออกมาครับอาทิตย์เดินต่อฟันด้วยศอกขวา เล่นงานไปที่ฐานล่างหนุ่มตึกฟันเข้ามา
โอ้แอคทีฟ
เร่งเลยครับทางด้านหนุ่มสตึกหลังจากโดนเตือน
พยายามจะรอจังหวะสวนเหมือนกันครับคนละดอกคนละทีปักด้วยศอกซ้ายเจอศอกขวาสวน
มาครับหนุ่มสตึกไล่ต้อนแล้วครับนาทีสุดท้าย เข็นตีด้วยซ้าย
อืม แอคทีฟสวนด้วยเข่าขวาและขวางขวางหน้าไว้
แยกออกมาครับแยกออกมา ทีมงานของทางด้านค่ายมวยเพชรสมานครับเมื่อสักครู่นี้
อืมเอาละครับนี่ครับลูกเก๋าของหนุ่มสตึกครับลัดล่างแล้วหมุนเหลี่ยมเลยครับ โอ้ยต่างฝ่ายต่างได้เลือดเลยครับปักด้วยศอกซ้ายครับแอคทีฟปักด้วยศอกซ้ายเจอศอกซ้ายสวนพยายามจะเสียบด้วยเข่าขวาแล้วปักด้วยศอกขวาแล้วครับหนุ่มสตึก
อ่าครับนวลเนียอีกแล้วครับหนุ่มสตึกถีบด้วยขวา อาทิตย์พยายามจะพุ่งเข้ามาเสียบขวาคืน เสียบคืนเลยครับหนุ่มสตึก
โอ้ยเจอหมัดของแอคทีฟเข้าไปแม่แต่ยังเฉยๆครับหนุ่มสตึก แอคทีฟเกี่ยวได้วางแข้งขวาเลยครับ
โอ้โหแม่จะจักรยานอากาศหรือเปล่าครับ
พยายามจะเล่นเกมแล้วครับแอคทีฟ
ล็อกได้แทงก่อนครับหนุ่มสตึกเข่าลอยเข้ามา ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ คู่เอกนำรายการครับ ในรุ่นพิกัดหกสิบเอ็ดกิโลกรัมระหว่างทางด้านหนุ่มสตึก ดี พี ซี World ออนไลน์ครับกับแอคทีฟบาเดอร์ไดจาก MOROCCO โอ้โหสุดยอดวันนี้อาจจะต้องมีคนที่เสียสถิติในการชนะรวดครับไม่ใครก็ใครแล้วครับในสี่ไฟต์หลังของทั้งคู่ชนะมาหมดเลยครับโอ้และจอมปราบแชมป์อย่างทางด้านแอททีวันนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้เข้าตาเช่นกันแต่ไปโดนศอกของหนุ่มสตึกแตกเข้าให้ครับโอ้โหแล้วฟันแรกกันทีต่อทีเลยครับดูครับเกี่ยวได้อาทิตย์พยายามดีครับติดหัวไหล่ครับพี่ยอดครับดูครับ
โอ้โห
ติดไปที่หัวไหล่นิดเดียวครับไม่อย่างนั้นนี่เป็นเรื่องครับเอาละครับผลการตัดสินจะออกมาเป็นอย่างไรไปเลยครับบนเวที
Alright, ladies and gentlemen, the bonus round.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Bonus for blue and red corner.
Max มวยไทย Mobile App
Blue corner is one hundred degrees and red ninety degrees. They both receive bonus five thousand baht each. All right, ladies and gentlemen, of the three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Draw! Summer is a draw, ladies and gentlemen.